ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ข่าวดาวกระจายค่ะ
จับตาความสัมพันธ์ดิว อริสราส่งแหวนให้สองคนในวันเดียวกัน ซึ่งเล่นเอาขาเมาส์ขาเผือกสงสัยกันไปตามๆกันว่าเกิดอะไรขึ้น กับความรักของนักแสดงสาวสุดแซ่บอย่างดิว อริสราและแฟนหนุ่มอย่างเซบาสเตียนลี ที่เพิ่งเปิดตัวสุดหวานไปเมื่อช่วงเทศกาลคริสต์มาสเมื่อปีที่แล้ว และมีภาพความหวานออกมาให้ได้เห็นกันอยู่เรื่อยๆ ซึ่งล่าสุดวันที่ 19 กุมภาพันธ์ ก็ดูเหมือนว่าความรักของดิว อริสราและแฟนหนุ่มอย่างเซบาสเตียนนั้น จะไม่หวานเหมือนเก่าหลังเข้าไปส่องไอจีสาวดิว แล้วพบว่าได้ลบรูปคู่กับแฟนหนุ่มออกไปหมดเกลี้ยง แถมทั้งคู่ยัง unfollow กันและกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ซึ่งต่อมาฝ่ายชายยังออกมาโพสต์ข้อความ "When you give everything but your significant other loves to lie" ในขณะที่คุณให้ทุกอย่างกับคนรัก แต่เขากลับรักแต่จะพูดโกหกหลอกลวงคุณ ซึ่งนอกจากนี้ยังมีคนสังเกตด้วยว่าไผ่วันพอยต์อดีตแฟนหนุ่มของสาวดิวนั้นได้ออกมาโพสต์ภาพ แหวนแบรนด์หรูลงใน IG Story พร้อมข้อความระบุ แฟนก็ไม่ได้เป็น ส่งมาขนาดนี้ thank you ครับ ซึ่งแหวนดังกล่าวก็ดันไปเหมือนกับที่เซบาสเตียนลีแฟนคนปัจจุบันของสาวดิว เคยลงแบบเป๊ะๆ แถมยังแท็กไปหาสาวดิวด้วยว่า wait for it จนสงสัยไม่ได้ว่าเกิดเรื่องอะไรขึ้นกันแน่ค่ะ ซึ่งเรื่องนี้นั้นจะเป็นอย่างไรต่อไป ก็คงต้องรอติดตามข่าวกันให้ดีแล้วล่ะค่ะ